กราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 450 นะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ สนใจโทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวมารับชมรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับพี่นะ อันนี้เป็นกิ่งเก่าเลยนะครับ หลวงปู่ทิมนะพี่ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยครับ ได้มาเก่าๆบ้านๆเลยพี่ นี่ พระกิ่งเก่านะพี่นะ เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นกิ่งชินบัญชรนะพี่ เนี่ยพี่ เนี่ย มีรอยจานด้วยพี่นะ แล้วก็หมายเลข130นะครับ เป็นพระกิ่งชินบัญชรนะครับ ด้านล่างอุดผงนะครับ นี่อุดผงแบบนี้นะครับ เอา 1,200 บาทนะครับวงนี้เอา 1,200 นะครับ เห็นไหมครับเก่าๆเลยพี่นะ พระกิ่งชินบัญชรปี18หลวงปู่ทิมนะครับ นี่สวยๆนะ มีรอยจานด้วยนะพี่นะ ไป 1,200 นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ องค์ที่2เป็นพระปิดตานะครับ ตรงนี้เป็นพระปิดตา หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่ นี่ โอ้โห เนื้ออย่างเก่าเลยพี่นะ นี่มีรอยจานด้วยนะพี่นะ นี่ครับ มีรอยจานด้วยครับ นี่ครับ ปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่ นะครับ องค์นี้นะครับ เอาไป900 บาทนะครับ ปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ นี่ครับ มีรอยจานนะครับ เก่ามากเลยนะครับ องค์นี้เอาไป900 บาทนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้เป็น พระยอดขุนพลเนื้อชินเงินนะครับ กุลบบุรีนะครับ นี่เป็นยอดขุนพลเนื้อชินเงินนะครับ นี่ครับ นี่สวยๆนะครับเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแล้วนะครับ พี่นะ นี่ครับ พระยอดขุนพลเนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้เอาไป 1,000 บาทนะครับ องค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับ สนใจต่อรองได้ทุกรายการเลยนะพี่ นะครับ องค์ไหนเปิดแพงไปต่อรองได้ทุกรายการเลยนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ เป็น หลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำลนปี34นะครับ อันนี้เป็นรุ่นฟ้าคำลนปี34มีโค้ดนะครับพี่ นะครับ มีโค้ดนะครับ นี่ตอกโค้ดไว้ด้านในนะครับพี่นะ นี่ครับ รุ่นฟ้าคำลนนะพี่นะ ฟ้าคำลนปี34เอาไป800 บาทนะครับพี่นะเอา800 บาทนะครับองค์แรกนะครับ มี2องค์นะครับ นี่ก็800 บาทนะครับฟ้าคำลนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นฟ้าคำลนปี34นะครับมีโค้ดนะครับพี่เห็นไหมนี่ นะครับมีโค้ดนะครับผมนะสวยๆเลยพี่นะครับ เนื้อเก่าๆเลยพี่ดูดินี่ เป็นเนื้อพระบูชานะครับพี่นะเป็นเนื้อพระบูชาสมัย เก่าสมัยแก่ก่อนเลยนะครับพี่นะนะครับ เอาองค์ละ800 บาทนะครับพี่เอา800 บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่เก่าๆเลยนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับพี่เห็นไหมครับนี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้เอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นสมเด็จ100 ปีวัดระฆังนะครับ นี่สมเด็จพิมพ์ เป็นพิมพ์เจดีนะครับพิมพ์เจดี เป็นรุ่นปี15นะครับพี่นะสมเด็จปี15นะครับ วัดระฆังนะครับนี่หลังตาปั๊มนะครับ นี่เอาไป800 บาทนะครับพี่นะครับต่อมานะครับ องค์นี้นะครับเป็น พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับสวยมากเลยนะพี่องค์นี้นะครับ นี่เดี๋ยวต้องซูมออกนะครับเดี๋ยวนะ นี่นะครับจะได้ส่องสมเด็จแบบ เนียนๆนะครับดูนะ นี่ครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ครับเนื้อเก่าจัดเลยพี่ นะครับเนื้อเก่าจัดเลยพี่องค์นี้นะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับพี่นะองค์นี้นะครับองค์นี้นี่ไหล่ด้านซ้ายยกนะครับ เห็นไหมครับเก่าๆเลยนะครับ นะครับองค์นี้นะครับเอาไป800 บาทนะครับองค์นี้นะ ต่อมาองค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยพี่ดูนะครับ นี่เป็นพิมพ์ปกโพเนื้อเก่ามากเลยนะครับ เนี่ยครับ สมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับเก่ากึกเลยพี่นะครับมีการลงรักเก่ามาเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้เอาไป800 บาทนะครับสมเด็จปกโพนะครับ องค์ต่อมาเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเงิน วัดท้ายน้ำนะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อกุแตกนะครับ นี่ครับเหรียญหล่อกุแตกหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะพี่เห็นไหมครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะเก่าๆเลยพี่ นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับ เห็นไหมครับเก่าๆเลยนะพี่นะดูดิ หลังยัน5ด้วยนะพี่นะหลังยันนิยมเลยนะครับ นี่ครับองค์นี้เอาไป 1,200 บาทนะครับ 1,200 นะครับ องค์ต่อมาครับเป็นสมเด็จปกโพนะครับหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อสมเด็จนะครับหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ เห็นไหมครับนี่เนื้อย่นๆนะครับเนื้อโลหะเดือดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ สมเด็จหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ นี่นะครับเนื้อเก่าๆเนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับนี่เก่าๆเลยพี่ นี่ครับเอา 1,000 บาทนะพี่นะองค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสีหมอกนะครับอายุ 87 ปีนะครับพ.ศ. 19นะครับ หลวงพ่อสีหมอกวัดเขาวังตะโกนะครับ นี่นะครับดูนะพี่ๆดูนะครับ องค์ไหนเปิดแพงไปพี่ต่อรองเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทร 0969026829 นะครับ องค์ไหนพี่คิดว่าผมเปิดแพงไปพี่โทรมาต่อรองราคานะครับปิดพระได้เลยนะครับพี่ นะครับองค์ไหนองค์อื่นมีถูกมีแพงนะครับพี่นะโทรมาต่อรองมาพูดคุยกันได้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมเปิดแพงไปแล้ว พี่ก็คิดว่าผมขายแพงอะไรอย่างนี้นะพี่นะพี่โทรเข้ามาต่อรองได้นะพี่นะ ครับลองเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับพี่นะ นี่ครับองค์นี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสีหมอกครับพี่นะหลวงพ่อสีหมอกปี19พี่ นะครับหลวงพ่อสีหมอกปี19เอา500 บาทนะครับพี่นะครับ องค์ต่อมาครับเป็นล็อกเก็ตนะครับพี่นะล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมวัดแม่น้ำคูเก่าปี18ครับพี่ สวยมากเลยครับพี่นะสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับ ออกวัดแม่น้ำคูเก่านะครับปี18นะพี่นะ นี่สวยมากเลยพี่นะสวยมากเลย นะครับองค์นี้เอาไป 1,200 บาทนะครับหายากนะครับ ต่อมานะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อเหรียญอาจารย์นำนะครับพี่นะ เหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลาปี19นะครับปี19นะครับ เหรียญสวยดีนะครับพี่เหรียญนี้นะเหรียญสวยเลยนะครับนี่ เหรียญสวยดีมากเลยนะครับ นี่ผิวพรรณเดิมๆเลยพี่นะ นี่นะครับ ปี19นะเหรียญสวยดีนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับตัวหนังสือคมเลยนะพี่นะ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อนำปี19นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์ลพบุรีนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์ลพบุรีนะครับ นี่เหรียญนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับเก่าๆบ้านๆเลยพี่นะเหรียญวัดโบสถ์ลพบุรีนะครับ นี่เหรียญนี้เลยนะพี่นะ ปี21นะครับปี21นะครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์นะครับ ปี21เอา500 บาทนะครับ500 บาทนะ องค์ต่อมานะครับเป็น หลวงปู่โต๊ะพิมพ์ครึ่งองค์นะพี่นะเขาเรียกว่ารุ่นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะพี่ นะครับมวลสารจัดจ้านมากเลยนะพี่นะองค์นี้นะดูดิ มวลสารเป็นก้อนๆเลยพี่เนื้อในนะพี่นะดูดิ นี่เป็น เขาเรียกว่าพิมพ์รูปเหมือนครึ่งองค์นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะพี่นะรุ่นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะพี่นะบ้านๆเลยนะครับเอาไป900 บาทนะครับ องค์ต่อมาได้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับรุ่น2นะครับ นี่ครับเนื้อเขียวอมเหลืองเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาเดิมๆบ้านๆผิวพรรณเก่าๆเลยนะครับพี่นะครับ นี่ รอยประกบบล็อกด้านข้างนะพี่นะเห็นไหม เก่าๆนะครับมีเส้นตรงเส้นแตกนะครับพี่นะเห็นไหมนี่ นะครับสวยๆนะครับเห็นไหมด้านข้างเนี่ยหล่อช่อนะดูนี่ ตัดก้านช่อออกนะครับ เห็นไหมครับเหรียญหล่อรุ่น2หลวงพ่อทานะครับพี่ นะครับองค์นี้ไป 1,000 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่ สวยๆเลยพี่นะครับพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับเก่าๆเลยพี่นะดูดิ นะครับขุนแผนหลวงปู่ทิมเก่าๆเลยพี่องค์นี้นะครับ นี่นะครับเก่าๆเลยนะพี่นะดูดิ นี่นะครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับพี่องค์นี้เอาไป 1,000 บาทนะครับพี่นะครับ เปิดแพงไปต่อรองได้ทุกองค์นะพี่นะองค์ไหนที่พี่คิดว่ามันแพงเกินไปก็ต่อรองได้นะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นรูปหล่อ หลวง พ่อโตพรหมรังสีนะครับเป็นรูปหล่อโบราณเลยพี่ เห็นไหมครับนี่เก่าๆเลยพี่นะรูปหล่อโบราณสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับ นี่ครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ สร้างก่อนปี 2500 นะครับสร้างก่อนปี 2500 นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อ เป็นรูปหล่อ สมเด็จโตนะครับเอาไป 1,200 บาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นเสือนะครับ เสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับ นี่เป็นเสือปั๊มนะครับพี่นะเสือปั๊มหลวงพ่อวงนะครับ นี่เสือปั๊มหลวงพ่อวงนะครับพี่ นะครับดูนะนี่ เสือนะครับองค์นี้ไป900 บาทนะครับเสือ องค์ต่อมานะครับเป็น พระสมเด็จวัดเกตชัยโยพิมพ์6ชั้นอกตันนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์6ชั้นอกตันนะครับสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับองค์นี้ พระมีลงรักมาบ้างนะครับ นี่พระสวยเดิมนะครับเก่าเก็บเลยครับพี่นะ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับเดิมๆนะครับพี่องค์นี้เดิมๆเลย6ชั้นอกตันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเก่าๆเลยนะพี่ๆนะ องค์นี้เอาไป900 บาทนะครับพี่นะ6ชั้นอกตันนะครับ องค์ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินปี16นะครับหลังหลวงพ่อพิษปี16นะครับ นี่ครับ เหรียญเก่าๆเดิมๆบ้านๆเลยนะพี่ๆ เห็นไหมครับปี16นะครับหลวงพ่อพิษนะครับพี่นะ นี่หลวงพ่อพิษนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยพี่นะเหรียญนี้เอา900 บาทนะครับพี่นะ900 บาทนะครับ สิงห์งาแกะนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับสิงห์ เขาเรียกว่าสิงห์ปากสาริกานะครับ นี่นะครับ สิงห์ปากสาริกานะครับงาแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ สวยงดงามมากเลยนะครับพี่นะเห็นไหมครับ เก่าๆเดิมๆแห้งๆเลยพี่นะสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้เอาไป 1,200 บาทนะครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญ พระปฏิมากรมงคลบพิตรนะครับ ศรีอยุธยานะครับหรือเขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับพี่ ห่วงเชื่อมเงินโบราณนะครับ เห็นไหมครับเก่าๆเลยพี่นะเหรียญนี้สวยเลยนะครับพี่นะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยเลยนะครับพี่นะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับ ข้างกระบอกนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะเหรียญนี้เอาไป900 บาทนะครับพี่นะ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับ วัดอุดมสมพรนะครับพี่ นี่นะครับเหรียญนี้ออกปีประมาณปี17นะครับพี่นะปี17นะครับ นี่ครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับปี17นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ เห็นไหมครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ นี่นะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นเอาไป700นะครับ ต่อมาสมเด็จวัดระฆังนะครับ เนื้อเก่ามากเลยนะพี่นะ นี่ครับสมเด็จวัดระฆังเนื้อเก่าๆเลยนะครับตรงนี้นะ นี่ครับเห็นไหมครับเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับ นี่เก่าๆเลยนะพี่ๆนะครับ ดูนะครับ นะครับองค์นี้ไป800 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวปี08นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวปี08มีรอยจานนะครับพี่เห็นไหมครับ นี่มีรอยจานขอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ นี่ปี08นะครับเหรียญฝั่งลูกนิมิตนะครับ เอา800 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่ดูเนื้อครับโอ้โหเนื้อเก่าจัดเลยด้านหลังนะ นี่นะครับเนื้อเนียนๆเลยพี่นะเนื้อเนียนๆสีเหมือนงาช้างเลยพี่ นะครับสีเหมือนงาช้างเลยครับพี่นะครับดูครับมีเม็ดมวลสารนะครับพี่นะ เม็ดดำเม็ดแดงครับพี่นะดูครับ องค์นี้เนื้อจัดจ้านนะครับสีเหมือนงาช้างอ่อนๆนะครับ เห็นไหมครับดูนี่เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ครับองค์นี้ไป900 บาทนะพี่นะ900 บาทนะครับ เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหานะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อหานะครับพี่ๆ นี่เหรียญหลวงพ่อหา วัดโคกสว่างนะครับจังหวัดนครนายกปี17นะครับพี่ หลวงพ่อหาจังหวัดนครนายกปี17เอา500 บาทนะครับ ต่อมาเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ที่ระลึกในงานสร้าง ศาลา สร้างศาลหลักเมืองชัยนาทปี21นะครับ นี่เหรียญเก่าๆเลยพี่นะเป็นทรงคล้ายๆทรงเสมานะครับ นี่มีโค้ดอยู่ด้านหน้านะพี่นะ นี่ เก่าๆเลยพี่ปี21นะเหรียญสร้างหลักเมืองอะไรเนี่ยพี่ นะครับเอาไป700 บาทนะครับ ต่อมาเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมปี19นะครับ นี่ครับในกลุ่มเล่นกันอยู่600-700นะครับ นี่ ปี19นะครับเล่นกัน600-700นะองค์นี้นะเป็นไม่ทันหลวงพ่อคงนะครับ ออกปี19นะครับเล่นกันในกลุ่ม600-700นะครับเหรียญนี้เอาไป500แล้วกันพี่นะเอาไป500แล้วกันนะ ในกลุ่มเล่นกัน600-700ไป500พี่เผื่อ พี่ FC นำไปออกต่อนะครับองค์นี้ก็เป็น เหรียญพ่อขุนเมงลายมหาราชปี21นะครับ รุ่นแรกนะพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทองสวยมากนะครับพี่นะ นี่พ่อขุนเมงลายองค์นี้โคตรสวยเลยพี่นะ สวยแชมป์เลยพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทองที่สวยแชมป์เลยพี่ นะครับทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยพี่นะกระไหลทองเนี่ยไม่มีเปิดเลยพี่นะ เนี่ยเหรียญสวยแชมป์เลยพี่ดูครับเอาไป900 บาทพี่พ่อขุนเมงลายนะครับ ต่อมาเหรียญนี้เป็นเหรียญนี่เหรียญนี้ก็สวยแชมป์เลยพี่ปี13นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเรืองฤทธิ์นะครับ นี่ พระพุทธนะครับเป็นเหรียญพระพุทธเรืองฤทธิ์นะครับ วัดสง่า วัดสว่างอารมณ์ วรวิหารนะครับพี่นะ สวรรคโลกปี13นะครับอยู่สุโขทัยนะพี่นะ นี่เป็นพระสุโขทัยนะสวยๆเลยพี่ดูนะครับตรงนี้จะไป500 บาทนะครับพี่นะ ต่อมาเป็นเหรียญ นั่งพับเพียบปี38หลวงปู่แพ้วนะพี่นะ นี่เหรียญนั่งพับเพียบหลวงปู่แพ้วนะครับ ปี38นะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะรุ่นพิเศษด้วยนะครับ นี่ครับเอาไป900 บาทนะพี่นะเอาไป900 บาทนะครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกปี70นะครับ นี่ เก่าๆบ้านๆพี่ดูความคมความชัดแล้วกันนะพี่นะ นี่นะครับเหรียญปี72470นะครับพี่ นี่สภาพนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ เหรียญเก่าๆบ้านๆเลยพี่นะ2470นะครับองค์นี้ไป800 บาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นหลวงปู่เผือกนะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่เผือกพิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นยันนะครับแบบนี้นะครับ สวยๆเลยครับพี่ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับมีรูปสตูนะครับเดี๋ยวให้ดูรูปสตูนะ เหรียญสวยมากเลยนะครับพี่ นะเหรียญสวยจริงๆนะครับเหรียญนี้นะ หาไม่เจอว่ารูปพี่ หาไม่เจอไปละนี่พี่ดูนะครับนี่สวยๆนะพิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะครับ นี่ครับ ดูครับหลวงปู่เผือกนะครับหลวงปู่เผือกปี92นะครับ เอา800 บาทนะครับหลวงปู่เผือกองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์พระประธานเลยนะพี่ โอ้โหองค์นี้สวยจัดเลยวะพี่ดูดิพี่ องค์นี้เนื้อออกน้ำตาลน้ำตาลสวยเลยพี่องค์นี้ นี่ครับ เนื้อออกน้ำตาลน้ำตาลนะ เห็นไหมครับเก่าๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับเก่าๆเลยพี่นะองค์นี้เอาไป900 บาทนะครับสมเด็จองค์นี้นะ ต่อมานะครับองค์นี้เป็น พระกิ่งคลองตะเคียนนะครับพี่พระกิ่งคลองตะเคียน เก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ พระกิ่งคลองตะเคียนนะครับผม ตรงนี้นะครับนี่ ดำๆเลยพี่นะเอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยรุ่นแรกปี05ครับพี่ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับปี05รุ่นแรกนะครับ นี่ครับรุ่นแรกเลยนะพี่ๆนะนี่เห็นไหมครับ เหรียญนี้เอาไป900 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญพระ หลวงพ่อพระพุทธชินราชวัดบางกระพร้อมรุ่น1นะครับปี18นะครับ นี่นะครับ นี่ครับสวยๆม่วงๆเลยพี่นะม่วงๆเลย ผิวม่วงเลยนะครับพี่ นี่นะครับ ปี18นะครับพี่นะ ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะครับพี่นะ นี่ครับตรงนี้เอาไป500 บาทนะครับพี่นะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับฝังตะกรุดนะครับพี่ดูนะครับฝังตะกรุด9 ดอกนะครับ หลวงปู่ทวดเป็นเนื้อว่านเก่ามากเลยนะพี่นะ นี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆเลยพี่นะฝังตะกรุดนะครับอาจารย์นอง ปลุกเสกนะครับพี่นะอาจารย์นองปลุกเสกปี 30นะครับพี่นะประมาณ30นะครับ นี่ อาจารย์นองนะครับองค์นี้ครับเอาไป800 บาทนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เนื้อเก่าจัดจ้านเลยพี่นะครับดูนะ นี่เนื้อเก่าจัดจ้านเลยพี่นะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะดูง่ายเลยนะครับ นี่เนื้อจัดจ้านแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเนื้อจัดจ้านเลยพี่ ดูนะครับ นี่เนื้อจัดจ้านเลยนะครับองค์นี้เอาไป900 บาทนะครับพี่นะครับ ต่อมาองค์สุดท้ายครับเป็นพระปิดตาคุกลักเก่าไม่ทราบที่พี่ นี่ครับเป็นปิดตาคุกลักเก่าไม่ทราบที่นะครับองค์นี้นะนี่ แบบนี้เลยนะพี่นะนี่แบบนี้เลยนะครับไม่ทราบที่นะครับองค์นี้เอาไป800 บาทนะครับพี่นะ สนใจติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ